นายกรัฐมนตรีเดินหน้าส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับประเทศอิตาลี พร้อมสวมชุดผ้าขาวม้าที่สามารถตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าและผลิตภัณฑ์ได้สวยงามหลากหลาย เผยแพร่สู่สายตาชาวโลก
ภารกิจนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในการเดินทางเยือนอิตาลีนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปที่แคว้นลอมบาร์เดียซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทชั้นนำระดับโลกจำนวนมากและพบหารือในประเด็นความร่วมมือด้านการลงทุนโดยนายกรัฐมนตรีขอให้ช่วยผลักดันภาคเอกชนอิตาลีพิจารณาย้ายฐานการผลิตหรือเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นโดยเฉพาะในสาขาการเกษตรอัจฉริยะอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งไทยมีศักยภาพและเสนอให้มีความร่วมมือในด้านพลังงานสะอาดที่ทั้งสองฝ่ายอาจพิจารณาโอกาสในการลงทุนร่วมกันซึ่งไทยพร้อมดูแลและอำนวยความสะดวกการลงทุนผ่านมาตรการส่งเสริมการลงทุนและมาตรการด้านวีซ่านายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่าประเทศไทยเปิดกว้างสำหรับการดำเนินธุรกิจพร้อมเปิดรับการลงทุนและพร้อมสนับสนุนความร่วมมือระหว่างกันอย่างเต็มที่ขณะที่วันนี้นายกรัฐมนตรีและคณะได้สวมชุดผ้าขาวม้าเดินเยี่ยมชมเมืองมิลานซึ่งเป็นเมืองแห่งแฟชั่นเพื่อประชาสัมพันธ์ให้เจ้าของแบรนด์และชาวอิตาลีรวมทั้งนักท่องเที่ยวได้เห็นถึงความสวยงามของผ้าขาวม้าและผ้าไทยที่สามารถตัดเย็บออกมาเป็นเสื้อผ้าได้สวยงามใส่ได้ทุกโอกาสและต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ได้อีกหลากหลายจากนั้นได้เดินทางไปยังโรงงานผลิตชีสของบริษัทบอนนี่เมืองปาม่าเพื่อหาโอกาสความร่วมมือระหว่างไทยอิตาลีโดยอิตาลีเป็นหนึ่งในผู้ผลิตและแปรรูปอาหารรายใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรปพร้อมเยี่ยมชมกระบวนการผลิตชีสก่อนเดินทางไปยังโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์ของบริษัทอิตาเลียอาลิเมนทารีทั้งนี้เมืองปาม่าเป็นผู้นำในการผลิตชีสและการเก็บรักษาโดยโรงงานสามารถผลิตชีสได้กว่า 19,000 ตันต่อปีและสามารถผลิตชีสและเก็บรักษาชีสได้ประมาณ 500,000 ชิ้นต่อปีด้วยกรรมวิธีการผลิตตามมาตรฐานชั้นนำทำให้ได้ชีสคุณภาพเยี่ยมซึ่งอิตาลีเป็นหนึ่งในผู้ผลิตและแปรรูปอาหารรายใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรปสินค้าจำนวนมากมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักทั่วโลกโดยในปี 2566 ไทยนำเข้าเนยแข็งจากอิตาลีมูลค่า 7,920,000 ดอลลาร์สหรัฐนายกรัฐมนตรีหวังว่าจะเพิ่มโอกาสการเรียนรู้และความร่วมมือนวัตกรรมด้านการผลิตสินค้าอาหารแปรรูปอาจนำองค์ความรู้ที่ได้มาเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มมูลค่าการผลิตให้คนไทยนายกรัฐมนตรียังเปิดเผยถึงการพบหารือกับผู้บริหารบริษัทแลกเนอร์ว่าบริษัทดังกล่าวได้เสนอขายกระเช้าลอยฟ้าขึ้นอุทยานแห่งชาติภูกระดึงที่ใช้ไฟฟ้าพลังงานสะอาดอย่างครบวงจรซึ่งขั้นตอนต่อไปจะจ้างที่ปรึกษาโครงการมาศึกษาความเป็นไปได้และงบประมาณในการลงทุน ทั้งนี้บริษัทแลกเนอร์มีแนวคิดที่จะทำธุรกิจในประเทศไทยมานานแล้ว เนื่องจากไทยมีจุดเด่นด้านการท่องเที่ยว โดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลย ถือเป็นเมืองรองที่รัฐบาลต้องการยกระดับ แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับผลการศึกษา และต้องพิจารณาอีกครั้ง ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน